ครับ เอ่อกราบสวัสดีครับ พี่เอ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่น่ารักนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดนะครับ เอ่อพอดีมี เอฟ ซี นะครับ ท่านหนึ่งนะครับ ก็ เอ่อ ขอนะครับให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการ เอ่อแต่งมีด กรีดยางนะครับ นะฮะก็ เอฟ ซี อ่า ท่านนี้ก็ขอมาหลายหลายวันแล้วเป็นสัปดาห์แล้วมั้ง เกือบเกือบสองสัปดาห์ครับ แต่ว่าผม เอ่อไม่ค่อยได้มีเวลาทำนะครับเพราะว่า เอ่อผมไม่ได้ ผมไม่ได้กรีดยางนะครับ เพราะว่ามันยางไม่ค่อยไหลนะ ก็วันนี้ก็ อ่าจะมา จะมา เอ่อทำคลิปให้ดูนะครับว่าการแต่งมีดกรีดยางเนี่ยทำแบบไหนนะครับ ไปดูเลยนะครับผม อ่ะครับก็เอ่อ ก็จะมาให้ดูมีดก่อนนะครับ ครับ อ่านี่เป็นมีดอ่าแมคโครนะครับ ครับตอนแรกผมก็ใช้มีด อ่าเขาเรียกทรงอะไรทรง คือคือคือหน้าตัวนี้จะใหญ่ครับเขาเรียกทรงอะไรผมก็ ไม่รู้ชื่อเนาะ อ่าตัวนี้เป็นทรงอ่าแมคโครนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ คือเดือยก็จะเป็นเดือยออกมนๆนะครับแต่ เดี๋ยวไม่ค่อยชัดฮะ นี่ฮะ ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ก่อนนะครับ เอ่อมีดตัวนี้นะครับเป็นร่อง น่าจะเป็นร่องหกสิบนะครับ เพราะว่า ใช้ในการกรีดยางเปิดใหม่เพราะว่ายางเปิดใหม่มัน เปลือกมันบางนะครับ อ่า พอดีผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับมันมัน เอ่ออาจจะ ไม่ได้รับให้ดูมากนะครับแต่แต่จะมาบอกวิธีรับเนาะการแต่ง การแต่งมีดไม่ใช่การรับครับ เอ่อ การแต่งมีดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูแบบ นี่ฮะ คือ ผมแนะนำนะครับเดี๋ยวให้ดูขออภัยนะครับ มันอาจจะ เอ่อตะกุตะกะนะครับ คือเขาเรียกว่าเขาเรียก เอ่อเขาเรียกอะไรแก้มมีดหรือเปล่า ครับน่าจะเป็นแก้มมีดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ แค่ ครับ เอ่อการแต่งนะครับ คือฟันตัวนี้นะครับ ฮะ เอ่อพยายามนะครับให้มันเอียง คือคือให้มันเอียงลายนี้นะครับ นะครับ นี่ฮะ คือตอนมาครั้งแรกมันจะตรงใช่ไหมครับ มันจะตรงแล้วเราต้องทำการรับให้มันเอียงประมาณสัก เอ่อ เกือบเกือบ สี่สิบองศานะครับเกือบเกือบ ครับเพราะอะไรครับเอ่อเวลาเราจิกหน้ายางนะครับ เวลาเราจิกเนี่ย เอ่อเราต้องเอียงมีดนะครับ คืออ่าตัวนี้จะไปโดน บาดแผลของยางมันจะทำให้เราจิกยากนะครับ ครับส่วนฝั่งนี้ ครับ ก็อย่าไปรับมากนะเพราะว่า มันจะไปกิน แกนของ ยางนะครับตัวนี้ไม่ต้องไป รับให้มันคมนะครับคือ เอาคมเนี่ยอยู่ข้างในนะครับรับเข้านะครับ ครับ อืมพอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องนะครับ โอ้ทำไงนอวะ ครับ และเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับ คือ การแต่งมีดนะครับนี่ฮะให้ดูแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่ามันจะเอียงนะครับ มันไม่ตรงนะครับจะเอียง เอียงเข้าด้านในนะครับ นี่ฮะจะเอียงแบบนี้ครับ นี่ใช่ไหมครับ ถ้ามันตรงเนี่ยเวลาเราจิกยางอ่ะมันจะ ตัวนี้มันจะไปโดนอ่า หน้ายางที่เรากรีดมันจะทำให้เราจิกยากนะครับ อีกอย่างก็มีดจะไม่คม นะครับ คือพยายามให้มันเอียงเอียงแบบนี้นะครับ ครับ ส่วนเดือยตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญนะครับ ครับตัวนี้นะครับ เออเออ เวลาเรารับนะครับ รับให้ตรงๆนะครับ นะครับให้ตรงๆ นะครับแต่งให้มันเสมอ แบบนี้นะครับคืออย่าอย่าอย่าเอียง คือ คืออย่าเอียงลงแบบนี้นะครับถ้าเราเอียงเรื่อยๆเอียงเรื่อยๆเอียงเรื่อยๆคือคมตัวนี้นะครับ หรือว่าเดือยตัวนี้มันจะ มันจะโค้งลงเรื่อยๆนะครับ คือพยายามให้มันเสมอกัน ครับเสมอนะครับ เวลาเรากรีดมันจะได้ อ่าจิกได้ยางแบบ เราไม่ต้องเน้นมากนะครับ นะครับ ถ้าตัวเดือยตัวนี้มันโค้งลงเรื่อยๆนะครับ เวลาเรากรีดเนี่ยนะครับ เดือยจะไม่ถึงไม่ถึง ท่อน้ำยางไม่ไม่ถึงเยื่อเจริญนะครับเพราะว่า คือเดือยมันเดือยตัวนี้นะมันโค้งลงเรื่อยๆฮะ โค้งเข้าในนะฮะ พยายามพยายามให้มันตรงๆแบบนี้นะครับ ถูตรงๆ นะครับ ครับ ส่วนอ่าฝั่งนี้ก็เดือยเนี่ยไม่ต้องให้ให้ยาวนะครับ ครับ ไม่ต้องให้ยาวมาก นะครับเราเน้นให้ ฝั่งนี้นะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ การรับก็ รับให้ตรงๆอย่าอย่าเน้นลงแบบนี้นะครับ คือพูดง่ายอย่าอย่าเน้นลงแบบนี้นะครับ ถ้าเรารับ ลงแบบนี้ รับรับเป็นระยะเวลาหลายๆเดือนหลายๆวันเนี่ยมันจะ เวลาเรากรีดยางเนี่ยมันจะไม่ถึง เปลือกยางพอมันไม่ถึงเนี่ยเราต้อง เอ่อเราต้องทำการเน้นใช่ไหม พอเราเน้นปุ๊บเนี่ย หนึ่ง เปลือกหนาเพราะว่าเราเน้นนะครับ นะครับเราทำมือเบาๆไม่ได้ครับ เพราะว่ามีดไม่กินไม่กิน เปลือกยางนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปสาธิต กลัวพี่น้องไม่เข้าใจนะครับ ครับ สมมตินะฮะ สมมติอ่าเราจิกแบบนี้ใช่ไหมครับ พอเราถ้าถ้าอ่า เอ่อขออภัยนะครับมันมันไม่มีขาตั้งกล้องฮะ อ่าสมมติเราจิกแบบนี้ครับปุ๊บเนี่ย ถ้าโอ้เดี๋ยวขออภัย ครับอ่าถ้าเกิดว่านะครับ นี่ฮะแก้มมีดนะครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ถ้าถ้าเรารับแบบให้มันโค้ง อ่าคมเหมือนโค้งขึ้นข้างบนอย่างนี้นะฮะโค้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าเวลาเรากรีดนะครับ ปุ๊บนะครับ คือเดือยมันโค้งขึ้นมันจะไม่ค่อยกิน เปลือกยางนะครับพอมันไม่อ่าไม่กินเปลือกยางเนี่ยเราเน้นใช่ไหม พอเราเน้นเนี่ย ทำให้เปลือกหนานะครับ ครับ ถ้าเราไม่เน้นจับ แบบเบาๆมันก็ไม่เข้า นะครับ และเดือยก็เช่นกันถ้ามันโค้งเข้าในนะครับ เวลาเรากรีดแล้วมันจะ ไม่ค่อยถึงเยื่อเจริญนะครับบางจุดก็ถึงบางจุดก็ไม่ถึงนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็การรับก็รับ คือแบบถูให้ตรงๆนะครับเน้น เน้นตรงปลายตรงตรง อย่าเน้นตรงคมนะครับ นะครับ แล้วก็การรับอ่าข้างในก็ให้ เน้นลงได้ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราให้มีดกินเปลือกยาง ได้ดีนะครับ นะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย อ่ามันจะเข้าในไม่เป็นไรนะครับขอแค่ว่า ตรงตรงเดือยตรงนี้ให้มันคม พอนะครับส่วนข้างบนเนี่ย อ่าไม่ต้องให้คมก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเหนื่อยเราอะไรเนี่ย อืมอ่ามันจะไปโดนแก่นไม้นะครับ ครับ ครับก็ นี่ก็เป็นอีก อ่าหัวข้อหนึ่งนะครับ ครับก็ นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่สวนยางนะครับไม่ได้ ลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับ จริงๆก็ว่าจะมา เอ่อเสียหญ้านะครับแต่ว่าไม่ค่อยสบายนะครับ ครับ เข้าใจไหมครับเพื่อนๆครับ เนี่ยถูให้ตรงๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ครับก็หวังว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเข้าใจเนาะนะครับ ก็ให้มันเอียงแบบนี้นะครับ นะครับส่วนเดือยก็ให้มันมนๆต่อไปจะพูดเกี่ยวกับเดือยนะครับการแต่งเดือย อ่าสมมติ อ่าเรารับนะครับเดี๋ยวมัน ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะมันยากก็ เอ่อ เอ่อขออนุญาตนะครับพี่น้องก็ คือให้เห็นเท้านะครับขออนุญาตด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะ ทำไม่ดีนะครับคือมันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็คือการถูข้างในนะครับ พยายามให้มีดเอียงแบบนี้นะครับ ถูอ่าคมด้านในนะครับ นะครับ คืออย่าอย่าให้มันเอียงแบบนี้นะครับอย่าให้ตรง ถ้าถ้าตรงเนี่ยมันจะ ทำให้เดือยตัวนี้มัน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 เล็กลงเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเอียงเอียงมีด ถูลงแบบนี้ครับ นี่ฮะถูลงแบบนี้นะครับ ครับ อ่ะต่อไปนะครับเอาแบบรวดเร็วนะครับ เอ่อตัวนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ก็คือเดือยนะครับ เดือยแหลมเนี่ยมันกรีดยาก มันเหมือนมันไม่ค่อยคมยังไงไม่รู้นะครับ ก็สมมติว่านะครับ ไม่ว่าพี่น้องจะรับ แบบไหนก็แล้วแต่นะครับ คืออย่าทำเดือยให้ใหญ่เกิน แล้วก็อย่าทำให้เล็กเกินนะครับ อ่าสมมติว่านะครับสมมติว่าพี่น้องรับ รับแล้วเดือยตัวนี้มันแหลมครับ แล้วจะทำยังไงให้มันมันมนนะครับก็ เอ่อ ก็นะครับทำการถูมันนี่ครับ ถูนะครับ แต่แต่อย่าถูเฉพาะคมนะครับ ให้ถูหมดเลยนะครับ นะครับถ้าเราถูตรงนี้อย่างเดียว เดือยจะโค้งเข้า มันจะกรีดไม่ถึง เยื่อเจริญนะครับ แล้วก็ค่อยถู แบบถูไป แต่งไปมันก็จะมนเองนะครับ เราก็ต้องสังเกตนะครับ นะ ถูอย่างนี้ครับ ครับ ครับ อ่ะก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่า จะเข้าใจเนาะถ้าไม่เข้าใจก็ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำให้ละเอียดกว่านี้มันมัน ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับมันมันมันทำยากนะครับ ครับก็ ก็หวังว่า เอ่อน่าจะเข้าใจเพราะว่า <laughs> ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ จะทำให้ดูมันก็ ก็ทำยากนะครับ เอ่อยังไงก็ถ้าไม่เข้าใจก็ เอ่อคอมเมนต์ใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะทำใหม่อีกมัน ถ้าอ่าพี่น้องไม่เข้าใจนะครับ แต่หวังว่าน่าจะเข้าใจนะ นะครับ ครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ